สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมโรบอทอีกแล้วแล้วก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรให้เล่นนอกจากปลูกสวนแล้วครับนี่ผมจะมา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 วันนี้เราจะมาซื้อของเดียวเลยแล้วก็ปลูกบอลเลตแล้วผมก็จะเก็บบอลเลดแล้วผมก็จะเอาไปขาย,ยแค่นั้นแหละทุกคนด้านนี้เหมือนเดิมผมอยู่ในเซิร์ฟเพื่อตัวเอง ไม่รู้ทําไมผมไม่อยากเข้าเซิร์ฟตัวเองนะเซิร์ฟผมมันเอ่เออย่ามเงี้ยไม่รู้เออที่บ้านที่บ้านที่บ้านเอ่อคุณ่ะฝนตกหรือเปล่าว่าที่บ้านทุกคนอ่ะฝนตกหรือเปล่าที่บ้านฝนตกนะฝนตดจริงๆเลยอ่ะฝนตดอผมไม่มีอะไรจะเก็บเลยก็ต้องรอให้มเมล็ดมันมา ไียดายมากเลยทุกคนคือไออะไรวะกิจกรรมอุดอูอะที่เราได้กระต่ายของยแยะเลยอะ่ะอย่างเช่นร้านค้าเนี่ยมันหายไปหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้หายนะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ได้ได้อีเพราะว่าอีเวนต์มันเปลี่ยนไปแล้วเป็นอีเวนต์ถั่วยันนี่ผมก็เล่นไม่เป็นด้วยมันคืออะไรวะโอเคเอาโอเคอะไรวะ ครั้งนี้ผมจะปะปะปะพูดนะปะปะพูดเออใช่ปะปะพูดก็มีอสกาศสูงที่เพื่อนผมจะเข้ามาเล่นนะทุกคนเพราะว่านี่มาซริอเพื่อนผมมาอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เติบโตพืชทั้งหมดยังไงอันนี้เป็นผมดูนี่ก่อนซื้อได้ยังเราซื้อได้โอ้แต่ผมนี่อยาก้นยายนี้อ่ะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซื้อหรอกเ่าเซื้อละกันเอผมไปดูอีเวนต์ก่อนเรือ่อนนี้ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคนเป็นอีเวนต์ถั่วอะไรก็ไม่รู้ถั่วและเตาะ่าอ่ะคือมันเล่นยังไงเนีย่ยถั่วอีเวนต์ต้นถั่วดูคุยกับคนนี้ก่อนมันเล่นยังไง ไม่เป็นหาไม่ออกฟุดจ้ะฮึไม่เปน็นนี่คือฟุดอันมามามา,มาโอ้โหปเลยคือผมเล่นไม่เป็นฟุดอะไรอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้มันเล่นยังไงหรือว่าตลอดเออีเวนต์มันจะมีอีเวนต์ถั่วหรอแบบท้องฟ้าเป็นสีถั่วเรีอยงไงไม่รู้แล้วผมเก็บลูกมะพร้าวเล่นแล้วเชื่ออ่าจะเก็บยังไงไปะดิโอโอลาลาละ,ละไม่เป็นไรทําพยายบอยู่ในความสำเร็จไม่ต้องอยู่ที่นั่น หนดูซีเขาขายหรือยังอ๋ออะไริบดเดียวคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากทุกคนก็เบื่อไปเบื่อหรือเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำเลยทุกคนสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค โอ้พี oh, ่ต้นนี้ ah. เออซื้อมาสองอันเลยคือต้องคือผมต้องการต้นนี้มากเลยทุกคนว่าทุกคนรู้ไหมไอ้ต้นอะเรวแตงโมเนี่ยไอแตงโมใช่มันคือต้นแตงโมแตงโมนั่นแหละคือมันเอายากมากเลยทุกคนอ่ะลืมไปเราต้องใช้ต้นนั้นไม่เป็นไรหรอกนี่ผมได้ขอผมเอานี่ก่อนแล้วกัน ปลูกตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้ก็ได้อ啊แล้วก็แตงโมตรงนน้นดีกว่าตรงนั้นมันว่างปลูกตรงน,นั้นดีตรงข้างนอกดีกว่าข้างนอกปลูกไปหลายๆอันดูสวยดรือกรออะอะไปเลยปุ๊บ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 ,บ,บสองอันเออไหนมีต้นอะไรไข่ไหมไม่มีอ,อ่ะ แตงโมโหิวผมเบือ่อเนี่ยหรือผมต้องปิดคลิปเนี่ยผมไม่เอาปิดกี่ผมอยากจ่ายทุกคนดูอ่ะงั้นก่อนไว้ก่อนละกันโอเคทุกคนคือผมจะเหมือนผมตอนเปิดคลิปเลยอ่ะผมไม่มีอะไรทำเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็โดดดังๆๆๆ อันนี้คือต้นอ่ต้นใหม่เหรอเนี่ยต้นใหม่หรือเปล่าวะไม่รู้แหละ <c oughs> ก็ไม่มีอะไรเกินเหตุและเดี๋ยวผมจะลองเก็บผลทั้งหมดไปขายดูด้ดมเก็บทุกอย่างเลยอ่ะถ้าผมต้องซื้อนั่นอ่ะ ถ้าผมจะเก็บทุกอย่างแบบไม่ต้องไอไม่ต้องใช้มือก็ต้องไปซื้อไอเบ็ดนั่นน้องออกมาได้ไงเพลงด้วยนะน,นั้นน่ะไม่ได้ชราคาถูกถนะูนะลไมู่สิ ขายอยู่ขายอยู่ไม่ขายหมดสต็อกหมดสต็อกขอให้ไม่หมดอ๋อเหลือสองชิ้นหยบโอเคซื้อมาสิบอันสิบอันมันจะพอไหมเออนี้อันแรกต้นที่มันเดี๋ยวผมไปดูกันแล้วกันว่าต้นอะไรดีที่มันเลอะๆเยอะๆอันออแรกเลยต้นนี้แน่นอน ต่อไปก็ต้นอะไรดีนะต้นถั่วมาละต้นไหนดีๆต้นไหนดีบ้างกลโวก็ฮึลองดูก็ได้ใช้หมดเลยเออหมดอันนี้ต้นพีกก่อนาทำไมผมต้นกระซิบด้วยวะต้นไอ้นี่ละกันนะต้นจบหมด เลยจะชิ้นอนะ่ะโหต้นอะไรดีต้นอะไรดีต้นพริกไม่น่าได้ต้นนี้ก็ไม่น่าได้ต้นนี้คือต้นอะไรเนี่ย กวัมันคือไอ้นี่เดี๋ยวไปกดอันนี้จะไมไม่เป็นไรก็บาล,ละอันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บก็ได้แต่มันจะมีอันหนึ่งที่เราต้องเก็บแน่นอนอันยักษ์ใหญ่คือต้นมะพร้าวนี่แหละมันหาสดุดโอ้โหได้เยอะจนเออ จไอ้นี่ค้างอ่ะค้างไปไม่ได้เดี๋ยวเกมผมบักนั้นเอานี้บ้างนะกันนะใช้หมดเลยไปเลยอันนี้คือต้นเซมานอันปเปิลบาบาเก็บไว้แล้วกันนะทุกคนอืมีเมล็มดขายใช่ไหม ไหนดีสิอโหาไม่มีไม่มีอะไรดีดีเลยไหนดูได้ขอแบบเยอะๆหน่อยได้ยืนนะทุกคนโอเคก็ต้องจบคลิปอีกแล้วโอ้อพระเบียร์จบคลิปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนกดกดไลค์กดจับจักระยก็กดติดตามให้เลยทุกคนแล้วก็กดแจ้์ด้วยนะที่ส่งให้จนทัวโลกเลยแต่ จวส่งให้คนทั่วโลกก็ได้นะทุกคนเนี่ยก็สนิทก็ได้เนาะแล้วก็กดที่มันของดีๆให้หมดเลยนะกดและกดแชร์กดซับสไครต์ให้หนูด้วยนะคะอืมไม่ได้อัน,นี้คำพูดนี้ไม่ได้เลยเฮ้ยผมด้วยนะครับอืมกดใจเกีรเลต้องกดนะยบายค่ะ <S 2> <S 2> <S <S